ในสมัยก่อนที่หลังวัดดอนหญ้าแฝกจะเป็นป่าช้าเก่า ถัดจากป่าช้าเก่าก็จะเป็นเชิงเขาซึ่งเป็นผืนป่าใหญ่ บริเวณนั้นจะคลาคล่ำรกครึ้มไปด้วยหญ้าแฝกที่สมัยก่อนชาวบ้านนิยมเอามามุงหลังคากันแดดกันฝน เมื่อหลายวันก่อนมีเณรหายตัวไปอย่างลึกลับทางหลังวัด ชาวบ้านพากันออกตามหาไปจนทั่ว ไม่ว่าจะเป็นแถวป่าช้าดงหญ้าแฝกหรือขึ้นไปที่เชิงเขา ก็ไม่เห็นร่องรอยอะไรของสามเณรน้อยอีกเลย ตามพื้นก็คงไม่มีทางที่จะพบร่องรอยอะไรได้ เพราะว่าดงหญ้าแฝกนั้นมันล้วนแต่เป็นพื้นหิน เมื่อไม่พบร่องรอยก็มีชาวบ้านบางส่วนที่เป็นพรานพากันเดินเท้าขึ้นไปตามไหล่เขา พื้นที่ป่าบริเวณนั้นเป็นเขตอภัยทาน ไม่เคยมีพรานคนไหนเข้าไปล่าสัตว์ หรือเคยเข้าไปเหยียบย่ำมาก่อน พราน 5-6 คนตามไปจนเจอเศษผ้าเหลืองของสามเณรน้อย ขาดกระจุยกระจายอยู่ตามป่าหลายจุด จนสุดท้ายก็ไปเจอเข้ากับร่างสามเณรน้อยที่ไร้ลมหายใจไปแล้ว แถมตามร่างกายก็ถูกกัดกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนด้วย ซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือ พรานทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่า เสือมันจะทิ้งเหยื่อเอาไว้แบบนั้น หลังจากที่กินอิ่มแล้วยังไงเสือมันก็ต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีก ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะยังไม่นำเอาร่างของสามเณรน้อยกลับไป ก่อนจะรีบพากันแยกย้ายกลับมาที่หมู่บ้าน เพื่อจะเตรียมอาวุธปืนของตนเอง แล้วก็รีบย้อนกลับมายังจุดเดิมที่พบร่างสามเณรน้อย ก่อนที่จะค่ำเพราะต้องจัดการหาที่มัดห้างบริเวณนั้นด้วยเพื่อความปลอดภัย ตอนกลับมาเหลือพรานที่มาด้วยกันเพียงแค่5 คนเท่านั้น ก็คิดว่าเพียงพอที่จะฆ่าเสือเพียงตัวเดียวได้ ด้วยการนำของผู้ใหญ่แดงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน กว่าจะมัดนั่งห้างเสร็จเอาก็เกือบค่ำพอดี ทุกสายตาจับจ้องมองไปที่ร่างของสามเณรน้อย แทบจะไม่มีใครหายใจ เพราะต่างก็เดาใจกันไม่ถูก ว่าช่วงเวลาสับสนแบบนั้น จะรู้สึกกลัวผีหรือว่ากลัวเสือมากกว่ากัน แสงจันทร์สาดส่องลงมาตั้งแต่หัวค่ำเหมือนกับเป็นใจ ด้วยความรีบร้อนทั้ง4 คนก็เลยไม่ได้กินข้าวกินปลามาตั้งแต่ช่วงเที่ยง แม้แต่มื้อเย็นก็ไม่ตกถึงท้อง มีเพียงแค่กระบอกน้ำกับยาฉุนที่พกติดตัวกันมาเท่านั้น ก็เลยทำได้แค่เพียงนั่งมวนยาฉุนจุดสูบ รอเวลาให้ลายพาดก่อนมันโผล่มาให้ยิง จนถึงช่วงเกือบประมาณ3 ทุ่มก็เป็นไปอย่างที่คิดกันไว้ มีไอ้ลายพาดกรตัวเคืองเยื้องย่างใกล้เข้ามา เมื่อมันเข้ามาใกล้กับร่างของสามเณรน้อยที่นอนแน่นิ่งอยู่ กระสุนปืนนัดแรกก็ระเบิดตูมเสียงดังสนั่น ร่างเสือลายพาดกรสะดุ้งเฮือกทรุดลงไปกับพื้น แต่จู่ๆพริบตาเดียวมันก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมยังแหงนหน้าขึ้นไปมองตามบนต้นไม้ เพราะมีแสงประกายไฟจากกระบอกปืนแวบอยู่บนนั้น เหมือนว่ามันจะเห็นว่ามีพรานคนหนึ่งอยู่บนต้นไม้ จึงได้ส่งเสียงร้องคำรามลั่นทำให้พรานที่อยู่บนต้นไม้นั่นถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูก จนลืมไปว่าตนเองนั้นอยู่บนต้นไม้ ปลอดภัยดีอยู่แล้ว เสือลายพาดกรนั่นมันพุ่งกระโจนเข้ามาที่ใต้ต้นไม้ทันทีหมายจะปีนขึ้นไปลากเอาพรานผู้นั้นลงมาแต่เมื่อมีเสียงผู้ใหญ่แดงสั่งให้ยิงพร้อมกันกระสุนปืนอีก3นัดก็ระเบิดตูมตามพุ่งเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรจนร่างของมันกระเด็นกระดอนออกไปเกือบ3 เมตรก่อนจะลุกพรวดพลาดด้วยความตกใจแล้วก็กระโจนหนีออกไประยะหนึ่งเมื่อเห็นว่าปลอดภัยมันก็หันกลับมาจ้องมองขึ้นไปบนต้นไม้พร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหสุดขีดตอนแรกมันคงคิดว่ามีพรานแค่เพียงคนเดียวแต่เมื่อเห็นว่ามีมากกว่าหนึ่งมันก็ต้องหนีฉากเอาตัวรอดซะก่อนแม้กระสุนปืนทั้ง4นัดจะไม่สามารถระคายผิวของมันได้ซึ่งทั้งผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนเองก็ตกใจเช่นกันที่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะฆ่าไอ้เสือรายพาดกรนั่นได้มันเยื้องย่างหายเข้าไปในป่าลึกพร้อมกับเสียงร้องคำรามลั่นไปตลอดทางทำให้ทั้งผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนถึงกับขนหัวลุกเพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์นั้นมาก่อนแม้จะเป็นพรานมากันหลายปีเมื่อเห็นว่าเสือหนีเข้าป่าลึกไปแล้วทั้ง4คนก็เลยตัดสินใจพากันรีบกลับเข้าหมู่บ้านก่อนที่มันจะย้อนกลับมากินเหยื่ออีกครั้งและอีกอย่างทั้ง4คนนั้นก็หิวข้าวจนตาลายแทบจะเป็นลมด้วยความสะเพร่าแท้ๆที่ดันรีบเดินย้อนกลับเข้าป่าไปโดยที่ลืมกินข้าวหรือแม้แต่จะห่อพกติดตัวไปด้วยเมื่อกลับเข้ามาถึงป่าช้าเขตวัดก็เลยแวะไปหาหลวงตาที่ท่านจำวัดอยู่กับสามเณรเพียงอีก2รูปเท่านั้นบอกเล่าเรื่องราวว่าไปเจอกับเสือหนังเหนียวเข้าให้พอหลวงตาท่านได้ยินเรื่องราวแบบนั้นท่านก็รู้ว่าต้องทำยังไงสั่งให้ผู้ใหญ่แดงกับพรานอีก3คนเข้ามาหาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นคืนนี้ทั้งคืนท่านจะทำพิธีปลุกเสกของบางอย่างให้รวมทั้งกระสุนปืนที่ท่านให้ทิ้งเอาไว้จำนวนหนึ่งผู้ใหญ่แดงก็เลยพาพรานทั้ง3คนแยกย้ายกลับไปพักผ่อนที่บ้านเรือนของตนเอง รุ่งเช้าหลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง4คนก็มาหาหลวงตาตามที่ท่านได้สั่งเอาไว้ท่านได้ยื่นกระสุนปืนที่ลงอาคมเรียบร้อยแล้วคืนให้กับผู้ใหญ่แดงรวมทั้งเศษผ้าเหลืองเก่าๆที่ท่านได้ม้วนทำเป็นเชือกลงอาคมไว้4เส้นสำหรับเอาไปผูกไว้ที่เอวแทนตะกรุดแบบเรียบง่ายมีพุทธคุณในด้านคงกระพันชาตรีด้วยอาคมอันเข้มขลังของหลวงตาท่านเองผู้ใหญ่แดงก็พาทั้ง3คนกราบลาหลวงตาแบกปืนเดินหายเข้าไปทางป่าช้าดงหญ้าแฝกซึ่งเป็นดอนขนาดใหญ่ถัดขึ้นไปก็จะเป็นเนินเขาพากันเดินขึ้นไปยังจุดที่พบร่างสามเณรน้อยนอนไร้ลมหายใจอยู่ทั้ง4คนระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวที่เหยียบย่างเข้าไปในผืนป่าเพราะอาจจะเจอเข้ากับเสือลายพาดกรที่มันอาจจะดักซุ่มรออยู่กลางทางก็เป็นได้ เมื่อมองหาไปจนทั่ว เห็นว่าปลอดภัยดีแล้วเพราะไม่เห็นแม้แต่เงาของมันก็รีบพากันสาวเท้าเดินดิ่งไปยังจุดที่พบร่างของสามเณรจะได้รีบพากันปีนขึ้นไปบนนั่งห้างเพื่อความปลอดภัยด้วยประสบการณ์การเป็นพรานของทั้งผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนรู้ดีว่าเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันจนหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวเท้าเข้าไปใกล้จุดที่พบร่างของสามเณรก็ทำเอาผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนต้องตกใจยังไม่ทันที่จะได้พากันปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างเพื่อความปลอดภัยอะไรเพราะดันไปเจอกับไอ้ลายพาดกรที่มันกำลังกัดกินร่างของสามเณรน้อยอยู่จังหวะจวนตัวแบบนั้นจู่ๆมันก็หันมาจ๊ะเอ๋เข้าพอดีผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนทั้งตกใจทั้งต้องการจะหาที่ซ่อนตัวแต่จังหวะนั้นทำได้เพียงแค่ยกปืนขึ้นยิงสวนเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรที่มันกำลังจะกระโจนเข้ามา กระสุนอาคมนัดแรกของผู้ใหญ่แดงพุ่งเข้าไปที่ลำตัวของมันแม้กระสุนอาคมจะฝังเข้าไปที่ร่างของมันแล้วแต่มันก็ยังพุ่งเข้ามาถึงตัวของผู้ใหญ่แดงจนได้พรานอีก3คนก็ระเบิดกระสุนออกไปพร้อมๆกันด้วยระยะเผาขนขนาดนั้นจึงไม่มีทางพลาดกระสุนอาคมพุ่งฝังเข้าไปที่ร่างของมันอีก3นัดไม่รู้ว่าเข้าไปบริเวณไหนบ้างจนมันกระเด็นออกไปจากร่างของผู้ใหญ่แดงส่วนผู้ใหญ่แดงนั้นไม่มีร่องรอยบาดเจ็บอะไรแม้แต่น้อยและเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่าเสียท่าเพราะถูกกระสุนอาคมฝังเข้าไปที่ร่างจนบาดเจ็บมันร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดแล้วจู่ๆร่างของไอ้ลายพาดกรที่เห็นว่าเป็นเสือก็กลับเปลี่ยนร่างกายเป็นสามเณรน้อยไปต่อหน้าต่อตาของผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนสร้างความตกใจและตะลึงงันให้กับทั้ง4คนเป็นอย่างมากร่างที่เห็นว่าเป็นสามเณรน้อยวิ่งล้มลุกคลุกคลานกระเสือกกระสนหนีสุดชีวิตนั่นคงจะเป็นเฮือกสุดท้ายในชีวิตของเสือที่มันจะเอาตัวรอดได้มันถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงโดยสัญชาตญาณที่คิดว่าจะสามารถรอดพ้นจากความตายไปได้ทั้งผู้ใหญ่แดงและพรานอีก3คนพอตั้งสติจากความตกใจได้ก็วิ่งไล่ตามร่างสามเณรน้อยไปติดๆพร้อมกับพากันเปลี่ยนกระสุนปืนอาคมยัดใส่เข้าไปในลำกล้องใหม่อีกครั้งก่อนที่จะสับไกยิงไล่หลังร่างสามเณรน้อยไปติดๆจนเสียงปืนนั้นดังระงมไม่รู้ว่าเสียงปืนของใครบ้างกระสุนทั้ง4นัดไม่มีทางที่จะพลาดเป้าส่งร่างสามเณรน้อยเสือสมิงฟุบลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่บริเวณนั้นเอง ร่างของมันกระตุกอยู่เพียงแค่ 2-3 ครั้งก่อนที่มันจะคืนร่างกลับมาเป็นเสือดังเดิมแล้วก็ขาดใจตายในที่สุดผู้ใหญ่แดงกับพรานอีก3คนมองหน้ากันอย่างโล่งอกเมื่อเห็นว่าเสือสมิงตายแน่แล้วจึงได้รีบพากันกลับเข้ามาที่วัดเพื่อแจ้งเรื่องให้กับชาวบ้านและหลวงตาได้รับรู้ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันเข้าไปนำเอาร่างของสามเณรน้อยกับเสือสมิงกลับมาที่วัดในช่วงสายของวันรุ่งขึ้นเมื่อนำร่างของทั้งสองกลับมาที่วัดแล้วหลวงตาท่านก็ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของเสือสมิงร้ายเอาไว้ด้วยอาคมขลังก่อนที่จะสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันถลกเอาหนังของมันออกมา แล้วก็เอาส่วนที่เหลือของมันไปเผาทิ้ง พร้อมกับฌาปนกิจร่างของสามเณรน้อยตามพิธีทางศาสนา ส่วนหนังเสือสมิง หลวงตาท่านได้ทำพิธีปลุกเสกลงอาคมกำกับอยู่ถึง7 วัน 7 คืน จนเข้มขลังดีแล้ว ก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ม้วนเป็นตะกรุดแจกจ่ายให้กับชาวบ้านไปจนหมด เรียกว่าตะกรุดโทนหนังเสือสมิง ไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะมีใครเก็บรักษาเอาไว้ หรือยังคงหลงเหลือเอาไว้ครอบครองบ้าง เพราะสมัยนั้นถือว่ามีความเข้มขลังอย่างยิ่งยวด แม้แต่คมมีดคมกระสุนก็ไม่สามารถระคายผิวของผู้ที่มีไว้ครอบครองได้แม้แต่น้อย จนทุกวันนี้ที่วัดดอนหญ้าแฝก แทบจะไม่หลงเหลือเครื่องรางของขลังใดๆเลยจากหลวงตาที่ท่านได้สร้างและปลุกเสกด้วยมือของท่านเอง รุ่นหลังๆมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างเอาไว้ให้บูชา เพื่อนำเอารายได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเท่านั้น และเรื่องของเสือสมิงก็เป็นตำนานเล่าขานอยู่คู่กับวัดและหมู่บ้านดอนหญ้าแฝกเรื่อยมานับตั้งแต่นั้น